สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะว่าหมอวาดเรียงไพ่แบบไหนแน่นอนค่ะ คนที่ดูคลิปนี้เกี่ยวกับลัคนาเมษล้วนๆเลยค่ะ คนที่ชอบดูลัคนานั่นทราบ นั่นหมายความว่าคุณต้องทราบเรื่องของเวลาเกิดที่แน่นอน เพราะลัคนาจะออกมาจากวันเวลาช่วงเวลาเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่ทราบลักไม่ทราบเวลาเกิดจะไม่รู้ลัคนาของตัวเอง คลิปนี้จะเป็นของคนลัคนาเมษนะคะ และในส่วนของลัคนาเมษถ้าคุณชอบดูแบบดวงแบบราศีเมษนะคะบอกว่าทำเสร็จแล้วนะคะ และก็หนุ่มโสดสาวโสด ชาวราศีเมษ ที่อยากปรารถนามีความรักไม่ว่าคุณจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงชายหญิง วิธีการเสริมเสน่ห์การดลจิตดลใจเรื่องของการขอพรความรักหมอว่าก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกันทุกคลิปทั้งสองคลิปนั้นนะคะ เปิดแบบ Celtic Cross เราไปหาดูได้ในหมวดหมู่ playlist เดียวกัน ชื่อว่าหมวดหมู่นะคะ playlist หมวดหมู่ ราศีเมษลัคนามังกรเออแหมวันนี้ดูดวงหลายท่านเลยทีเดียว อ่ะต่อนะคะและประชาสัมพันธ์ต่อเลยคนคุณอย่าลืมนะคะ คุณน่ะเกิดมา คุณมักจะรู้ว่าเอ้ยเกิดปีเถาะนะกระต่าย ปีละกาไก่นะ ปีวอกนะ ปีกุลหมู ปีจอหมาเออปีมะโรงปีมะเสงคุณมักจะรู้นักษัตรเกิด ดังนั้นหมอว่าจะทำการดูดวงใหญ่ special มากๆหนึ่งปีดูแค่หนึ่งครั้งหนึ่งนักษัตรดูครอบคลุม สิบสอง เดือนเต็มปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายในคลิปเดียวแต่ละนักษัตรเลยค่ะ คุณจะได้วางแผนชีวิตไปเลยยาวๆ คุณดูนักษัตรคุณต้องรู้ว่าวิธีการทำบุญที่เสริมนักษัตรของคุณ และนักษัตรของคุณเนี่ยตอนเนี้ยเข้าสู่ปี หกสี่ เป็นนักษัตรประจำชาติประจำปีเลยก็คือนักษัตรฉลู ปีที่แล้วปีนี้นะคะ หกสาม นักนักษัตรเอ่อชวดหนูไฟเป็นไงคะเดือดร้อนกันตั้งแต่ต้นปีมีไฟไหม้โหมกระพือฝุ่นเอ่ยโควิดเอ่ย เราต้องรู้วิธีการทำบุญเพื่อปัดเป่า แคล้วคลาดและเสริมดวงของเราและสอดรับกับปีฉลูของเขาด้วยจะเป็นฉลูวัวชนวัวดุวัวเนื้อวัวนม เดี๋ยวเราไปติดตามอย่าลืมกด subscribe ทำให้คุณจริงๆเลยค่ะนะคะ มาเรามาดูในเรื่องของลัคนาเมษกันต่อคลิปนี้เราจะเปิดแบบจักรราศีโบราณลัคนาเมษขาในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวลัคนาเมษดวงของคุณค่อนข้างโอ้โห เขาเรียกว่ามีมุมมองวิสัยทัศน์ข้ามช็อตไปละ คุณลัคนาเมษเริ่มไป มีมุมมองในเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี หกสี่ เราจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนเราจะสร้างอะไรเราจะทำอะไรมีมุมมองที่ขยายไกลออกไปละและเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะสะสางเคลียร์งานที่มันดินพอกหางหมูหรืออะไรที่มันแย่ๆหรืออะไรที่มันคาราคาซังคุณจะเคลียร์จบภายในเดือนนี้เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ใหม่ๆเพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆในปีหน้าและโปรเจกต์ของคุณที่คุณมองการไกลเข้าในสู่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาเมษคือปีหน้าขอขออนุญาตนะคะ ตูต้องเอ่อ กรูต้องมีเงิน ลัคนาเมษโฟกัสเรื่องเงินเป็นหลักในปีหน้า อยากมีบ้านใหม่ อยากมีรถใหม่ อยากมีเงินสักก้อน อยากทำอะไรให้ได้เงิน เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาดูนักษัตรเสริมประกอบดวงลัคนาเมษของคุณนะคะอ่ะทีนี้พอมาในเดือนธันวาเนี่ยมีมุมมองแบบนี้สดสดอ่าเขาเรียกว่าเคลียร์งานอะไรแบบนี้ มันก็ต้องมีพวกที่เขาเรียกว่าเอ่อคาด ขัดสนเรื่องเงิน เพราะเขามองว่าคุณมี แต่เขาไม่รู้หรอกว่าค่าใช้จ่ายของลัคนาเมษมีมากมายแค่ไหนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดูดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้เอาดวงใครมาตั้งเป็นแนวทางนะคะ ดังนั้นมันมีโอกาสเกิดแล้วไม่เกิดก็ได้ วางแผนเอาไว้รู้เท่าทันลัคนาเมษของตัวเอง และปกป้องดวงชะตาของตัวเอง การทำบุญที่ตรงดวงจะทำให้คุณยกปีเข้าสู่ปีใหม่ได้อย่างมีความสุข ดังนั้นคลิปนี้จะมีโอกาสเกิดและไม่เกิดได้หมดขอให้ใช้วิจารณญาณเนาะต่อค่ะ ทีนี้พอเขาทุกคนที่อยู่รอบใกล้ตัวคุณเนี่ยหรือว่ารอบข้างคุณเนี่ยหรือแม้กระทั่งที่ทำงานเพื่อนเรียนหรือว่าเพื่อนมองว่าคุณมีทรัพย์ แต่ตัวคุณมีภาระ แต่เขาไม่ได้สนภาระของคุณ จะมีคนจับจ้องอยากจะขอยืมเงินคุณค่ะ โดยอ้างว่าลูกอ่าโดยอาจจะมีเหตุผลว่าลูกป่วยบ้าง ที่บ้านมีปัญหาบ้าง ต้องการมายืมเงินคุณแต่ รอบนี้เป็นรอบที่ชาวลัคนามังกรใจแข็ง และรู้ว่ายืมไปไม่ได้คืน ยืมไปก็เอาเราไปนินทา เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับลัคนาเมษโอ้ขอโทษนะคะ ถ้าออกเสียงลัคนาผิดไป ลัคนาเมษแน่นอนจะมีคนมาหยิบยืมเงินคุณนะคะในช่วงปีช่วงเดือนนี้นะคะ ลัคนาเมษต้องระวังแต่คุณใจแข็งอยู่แล้วล่ะ นอกจากคุณจะให้แบบเออได้เท่านี้แหละ แต่ไม่ต้องการเอาคืนหรือว่าไม่ให้เลย นี่คือสิ่งที่ลัคนาเมษจะเป็นในช่วงของเดือนสุดท้ายของปีจะมีคนมาหยิบยืมเงินนะคะ และในส่วนของลัคนาเมษเองก็ตาม แม้ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องเงินคุณก็พยายามปากหนักปากแข็งไม่ขอยืม เพราะว่าแม้กระทั่งคนใกล้ตัวพี่น้องของคุณก็ไม่มีใครให้คุณยืมเช็คเช่นเดียวกัน ทุกคนที่คุณสมมติว่าคุณลัคนาเมษเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงิน มีคนมายืมลัคนาเมษไม่ให้ แต่ถ้าลัคนาเมษมีปัญหาเรื่องเงิน คุณหันหน้าพึ่งใครก็ไม่มีใครช่วย แม้กระทั่งญาติพี่น้องในช่วงของเดือนธันวาเขาอาจจะมีเหตุผลจำเป็นต้องเก็บเงินไว้ช่วงปีใหม่ก็ได้ ก็ไม่มีใครให้คุณยืมเช่นกัน เพราะฉะนั้นฟังไว้ใครมายืมเงินคุณค่ะ คุณก็ไม่สามารถยืมกลับเขาได้ หรือว่าคุณไม่สามารถยืมใครได้เหมือนกันจงหวงแหนเงินตัวเองเอาไว้ เพื่อความสุขปลายปีนะคะ เตือนไว้นะคะลัคนาเมษขา ในส่วนของบิดามารดานะคะลัคนาเมษบิดามารดา และคนที่มีวัยวุฒิสูงกว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ถ้าลัคนาเมษเป็นลูกน้องเขา เดือนธันวาเป็นเดือนที่ลัคนาเมษอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ คนมีศักดิ์เป็นพี่ พี่ป้านะอา ปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่แม้กระทั่งเจ้านายของเรา มีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของ การตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงหรือว่าเราทำงานผิดพลาดจะถูกตำหนิดังนั้นนะคะในช่วงของเดือนธันวาหกสามนี้ลัคนาเมษถ้าคุณเป็นลูกน้องเขาไม่จำเป็นอย่ามาสายขาดลาเพราะว่าเป็นเดือนที่เขาประเมินตัวคุณประเมินว่าคุณอาจจะได้โบนัสหรือได้นิดหน่อยหรือไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นลัคนาเมษถ้ามองการไกลเดือนนี้อย่าหยุดอย่าสายอย่าขาดอย่าลาเป็นดีที่สุดและมีโอกาสผิดใจกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยความน้อยอกน้อยใจหรือว่ามันมีโอกาสที่ลัคนาเมษเนี่ยอาจจะสื่อสารหรือพูดหรือใช้น้ำเสียงที่ไม่ดีกับก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาก็ได้หรือคุณพ่อคุณแม่เราพี่ป้าน้าอาเราวัยหัวหน้าเราอาจจะ อาจจะสื่อสารกับเราด้วยอารมณ์ที่ไม่โอเคเราก็ตีกลับด้วยอารมณ์ที่ไม่โอเคเพราะลัคนาเมษในช่วงของเดือนธันวาเนี้ยคุณค่อนข้างมีอารมณ์ที่ เหวี่ยงอยู่แล้วนะคะลัคนาเมษเหวี่ยงอยู่แล้วพอใครเหวี่ยงมาเหวี่ยงกลับนะคะดังนั้นช่วงนี้พยายามอย่ามีปากมีเสียงอย่ามีปัญหาอย่ามาสายอย่าขาดลาถ้าลัคนาเมษมองในเรื่องของการเงินในอนาคตถ้าคุณเป็นลูกน้องเขาคุณจะต้องพี่นอกพี่เนาไว้ก่อนนะคะแต่ถ้าคุณเป็นเจ้านายลัคนาเมษเป็นมีศักดิ์เป็นเจ้านาย มีธุรกิจส่วนตัวแม่คนก็จ้องจะยืมเงินคุณนี่แหละค่ะทั้งๆที่เขาไม่สนหรอกค่ะว่าคุณจะมีปัญหาร้อยแปดพันเก้าเนาะอ่ะเรามาดูเรื่องของการเสียเงินกันบ้างลัคนาเมษในช่วงของเดือนธันวามีเกณฑ์การเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของตัวเองโรคเก่ากำเริบภูมิแพ้กำเริบหรือบุตรหลานคนใกล้ชิดอันเป็นที่รักแม้กระทั่งตัวคุณไม่ไม่สบายป่วยเนื้อป่วยตัวครั่นเนื้อครั่นตัวเกิดขึ้นก็ให้ดูแลรักษาแล้วก็เยียวยานะคะมีเกณฑ์เสียเงินในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงของเดือนธันวานะคะลัคนาเมษมีเหตุให้คุณต้องจ่ายเงิน support ในเรื่องนี้นะคะความรักของลัคนาเมษในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรเล่าหมอวาดความรักของชาวลัคนาเมษนะคะในช่วงของเดือนธันวา หกสามไม่ว่าคุณจะเป็น หนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบรักไหมหนุ่มโสดสาวโสดไม่มีเกณฑ์พบรักนะคะลัคนาเมษลัคนาเมษนะแต่ถ้าเป็นคู่รักกับสามีภรรยาอาจจะมีปากเสียงกันนะคะมีปากเสียงกันในเรื่องของเวลาที่ให้กันไม่เพียงพอความรักความมีน้ำใจไม่สม่ำเสมอแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ ความเข้าใจกันมันน้อยมันก็เลยอาจจะมีปากเสียงมีงอนกันแต่ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงหรือว่าทะเลาะแต่จะมีปากเสียงมีงอนกันแล้วก็เสียอกเสียใจเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเลยนะคะส่วนในเรื่องของ เอ่อ อืมอาชีพกันบ้างอาชีพของชาวลัคนาเมษนะคะในช่วงของเดือนนี้อย่างที่หมอว่าเตือนไปในช่วงต้นว่าอย่ามาสายอย่าขาดลาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขากำลังประเมินคุณคุณอาจจะไม่ได้ไปต่อในปีหน้ากับเขาก็ได้ลัคนาเมษหรือคุณอาจจะได้ไปต่อในเปอร์เซ็นต์เงินเดือนที่อาจจะถูกลดบทลดลงครึ่งเดือนหรือไม่มีโบนัสอะไรเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นลัคนาเมษเดือนนี้เป็นเดือนที่แม้อารมณ์คุณจะเหวี่ยงแต่ควรจะเหวี่ยงกับบุคคลที่เราต่อกร ได้เท่านั้น แต่ถ้าใครที่เขาเหนือเราอย่าเหวี่ยง มันจะส่งผลลบกับลัคนาเมษมากกว่าผลดีนะคะ อันนี้เตือนแล้วเนาะ ในส่วนของลาภโชคลาภแหมใครๆก็อยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าลัคนาเมษโอ้โหโชคลาภตกเดทเลยค่ะ นั่นหมายความว่า ถ้าคุณจะเล่นโชคลาภเนี่ยมันไม่ได้ มันจากเลขที่คุณสนใจ จากเลขที่คุณชอบ จากเลขวันเกิดของคุณ ไม่มีค่ะ ไม่มีโอกาสที่จะลุ้นเลยนะคะ นี่เป็นความเชื่อนะคะ แต่ถ้าลัคนาเมษเล่นโชคลาภเกี่ยวกับเลขของคนตาย คนจากลา หรือใครสักคนที่เข้าฝันคุณ แล้วเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ตายไปแล้วจากโลกใบนี้ไปอยู่อีกภพโลกนึง มาเข้าฝันคุณอะไรแบบเนี้ย เล่นพวกเขาอะเล่นอายุเหล่านั้น ไปงานครบรอบวันตายหก เก้าสิบวันร้อยวันเล่นอายุแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าโชคจากตัวของคุณเองจริงๆแล้วไม่มีคุณต้องอาศัยโชคจาก เหตุการณ์ที่มันดูเหมือนแบบน่ากลัวน่ากลัวแบบเนี้ยเลขแบบเนี้ยนะคะ อาจจะพอรุ้นได้แต่หมอวาดบอกได้เลยนะคะว่าดวงของคุณจะรวยจะจะจะมีทรัพย์ขึ้นมามาจากการเก็บหอมรอมริบและก็การไม่ให้ใครยืมตังค์และก็การประหยัดของคุณเองโชคลาภหวังผลได้น้อยสำหรับเดือนธันวาค่ะ ทีนี้ อยากจะเตือนของคู่รักแล้วเตือนไปแล้วเนาะทีนี้หมอว่าจะมาดูว่าภาพรวมแล้วอ่ะคุณอ่ะจะผ่านได้ไหมลัคนาเมษหมอวาดบอกเลยคุณจะผ่านไปได้ด้วยการบริจาคทานให้กับเด็กบริจาคทานให้กับคนแก่ให้กับเด็กคนแก่ที่อนาถา สุขภาพไม่ดีนะคะหรือว่าคนเจ็บคนป่วยที่เป็นเด็กกับคนแก่คุณจะได้อานิสงส์ตรงนี้ปัดเป่า อะไรที่มันร้ายๆมันก็คลี่คลายไปในทางที่ดีอะไรที่คุณจะต้องเจอหลีกเลี่ยงได้ไหมหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกแต่คุณผ่านไปได้แบบเฮ้ย เหมือนเดินบุเหมือนผ่านไปได้ได้ไงอ่ะเฮ้ยเขาโชคดีเลยอ่ะคือมันจะมีอุปสรรคเข้ามาแต่คุณจะมีสติแล้วก็ดวงของคุณมันจะพาคุณผ่านไปได้อย่างน่าอัศจรรย์นะคะสิ่งที่คุณจะต้องทำดูไพ่ตรงหน้านะคะการบริจาคทานจะเป็นด้วยทรัพย์เสื้อผ้าอะไรก็ตามเป็นการบริจาคเพื่อแสดงถึงการเสียสละให้เทวดาคุ้มครองเราได้มองเห็นเจตนารมณ์บริสุทธิ์ที่จะบริจาคทานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเด็กคนแก่เสื้อผ้าสุขภาพอนาถาเด็กถูกทารุณคนแก่ถูกทอดทิ้งคุณทำบุญตรงนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีฉลู สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเฮงกับปังดังและรวยค่ะแคล้วคลาดนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่หมอว่าเชื่อว่าบุญทำดีหมดแต่ทำสมพงษ์กับลัคนาของคุณย่อมดีที่สุดและเด้งบุญคูณสองค่ะ เขาเรียกว่าบุญเบ่งบานดุจบัวบาน มันก็ยิ่งงอกงาม เบ่งบานได้สวยงามมากๆ ยิ่งสมพงษ์บอกก่อนนะคะทำบุญทุกแบบดีหมด แต่ทำบุญแล้วสอดรับกับลัคนาตัวเองยิ่งดีใหญ่ ถูกไหมคะอ่ะคลิปนี้ฝากเอาไว้กับชาวลัคนาเมษประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กด ซับสไครบ์ ไว้ดูดวงใหญ่จัดเต็มแน่นอนปลายเดือนนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ